จะแยกวะล่ะจะแยกห้องวะล่ะ
ไม่แยกรวมกันเนี่ยเรารวมกันเราอยู่เว้ย
งั้นเดี๋ยวไปพิมพ์ในแชทในนั้นเอาก็ได้ว่าใครจะเล่น
มันจะนัวป่ะ
รวมกัน
คือว่ามันจะนัวเกิน
ไม่นัวหรอกก็ไม่ต้องพูดแค่นั้นเองขำอย่างเดียว
กดเลยนะถ้างั้น
กด
เฮ้ย อันนี้ด่าอะไรอ่ะสามทางเหรอ
สามทาง มันต้องอยู่ฝั่งเดียวกับไอหยวนด้วยอยากตบไอหยวน
ไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่แรกเลย
แต่ถ้าจะเล่นอารามได้นะตาหน้าโอเคป่ะ ถ้าจะนัว
คุณออกก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเข้ามาแล้วเล่นไปเลยกูอยากกระทืบไปพิษให้สามทางเหมือนกัน
สมชายมาซับกูว่า
เฮ้ยพูดไหมวะ
ผมไปเล่นไหนเนี่ยผมไปเล่นไหน
ปากไอ้ตีปาก ได้ครับได้ครับอ้าวสวัสดีพี่
พิมพ์ในแชทของฝั่งตัวเองได้เลยครับคุยกันเอา
มาครับมา
เฮ้ยแบนมานะ
เขารู้ไงว่ากูเป็น
กูรู้เลยการใครเล่นกูรู้เลย กูรู้เลยการใครเล่น
ขอบาง
พี่โทแบนตัวอะไรวะพี่
เออ
แบนตัวอะไรดี
อะไรวะแบนแบบ นี่
มึงไม่มาแบบ
แล้วยังไม่ปรึกษาเลย
จะแบนอะไรดีเหรอล่ะคือกูแบนมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
แบนไปเฮ้ย แค่จำได้ว่าใครเล่นอะไรไม่ชอบหน้าก็แบน อารมณ์อาลีอย่างเงี้ยอารมณ์อาลีก็แบนได้นะ รักอย่างเงี้ย
อย่ารู้เยอะดิ
เออว่ะลืมได้ไงวะ
เสือก
ได้ครับพี่อะไรวะ พี่โยมิ
Shall I turn in my badge and rifle as well?
แบนอาลีทิ้งให้พี่หน่อยดิรำคาญมัน
อุ้ย
อย่าว่าน้อง
ตัวนะคุณ
เนี่ยไออะไรวะเลอะเลอะ คือเรามาอยู่นอกตีวะ
อะไรนะ
คือเรามาอยู่ข้างนอกอะเราไม่รู้จักใครเลย แต่วันนี้เราก็ต้องแบบวันนี้เราก็ต้องมากระชับมิตรกันไง
โอเค
เราจะมา
ลัทธิ SLF เราขยายอาณานิคม
วันนี้แบบเราก็ลองแบบเข้าสมาคมใหญ่ๆกันดูกันเลย
สมาคมใหญ่
เข้ามาแบบ มาว่าวันนี้โอ้สวัสดีครับพี่โอ้สวัสดีครับพี่โอ้พี่ใหญ่รุ่นพี่ใหญ่
เหลือเรียนอะไรให้เล่นเนี่ย ตามไปแล้ว
ไอ้มึงไปได้กู เลย
อะไรให้กูไปเล่นเลยเล่นไอเดียให้กูเล่นครับ
ไอคนอะไรนะสมชายเหรออะไรนะ
อย่าสมชาย
ไอ้นั่นคืออะไรคือไปไหนอะคือไปไหน
คือ
พิมพ์มา
ไปเอ
พิมพ์มา
นี่มึงเจอเซตกูแน่ กูเล่นโชว์ เล่นโชว์เดี๋ยวกูเล่นเซตโชว์พี่โทนี่
โอ้โห
และ อีกคนไปไหนอีกคนไปไหนคนที่ห้า
เดี๋ยวมึงดูว่าเซตเล่นยังไง
บอกไปบอกไป
อ๋อเดี๋ยวนี้สุดท้ายเลยนี่
คู่หูบรรลัยกันอะ
ถ้ามันเลือกก่อนไม่ได้หรอถ้ามันแรกเลือกไม่ได้หรอ
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
เหมียงปลาเหมียงปลา
ได้ป่าวะมันอยู่แรกได้ป่าวะบทเนี้ย
หาอยู่
กดแล้วค่อยเอามาแลกกัน
อืม
นี่แดหรือว่าอะไรอ่ะyes yes yes ว่าเราว่าวันนี้เราชนะเอ้ยไม่ใช่เฮีย เราว่าวันนี้เรา
ไอเวียก็
ตัดเอ็ดเร็วก็ได้นะ
อัปเชอัปโชชาโชเช
นี่ครับนี่ครับ <coughs> สวยสวยสวยโอ้โห
ตัวสุดท้ายหย่อนแบนเซราฟินนี่พี่
เฮียแล้วตัวมีอย่างมอไฟมีอย่างฟิตแต่แบนเซราฟีน
น่ารำคาญเนี่ย กูไม่ได้อยู่เลนกูไม่ได้อยู่เลนเดียวกับมึงไงแต่มึงเล่นน่ารำคาญ
อะไรอะไร
มึงมันแบบว่าลูกอีขี้ตอดเหมือนพ่อแม่ไม่รัก
ไอ้เสียแป๊ะแฉะ
ตามเคสอะไรเหรอเพื่อน
ไม่ใช่โอ้ไม่ได้ไม่ได้
จะเร็วขอด
คือกูกลัวไง
หวาดกลัวแล้ว
กลัวปลาอ้าว กลัวปลาหมึกอ้วน
เนโก้ เนโก้เนโก้ เอ้ยคุณนั่นคือคุณสินะ อ่าฮะ
เสียงของใครวะแอลโคตรดีทะลุมานี่เลย
อ๋อ
ให้ผมพีกอะไร
ลีซินเอาไอ้ตาบอดตาบอดอ่ะ
ตาบอดอ่ะ
ตาบอดตาบอด เรียกชื่อตัวละคร มีพี่กูมีทั้งตาบอดมีทั้งตาหวานเลย
ไอ้เหี้ยตัวที่สามตาโต
ก็นั่นแหละตาหวานนั่นแหละ
โอ้โหตาหวาน
นี่เซิร์ฟอเมริกาเรียกกันนะตาหวาน
โอ้โห
มีตาบอดตาหวานมีปลากับมังกร
โอ้โหเฮีย
เอ๊ะ
พระตาบอดว่ะเดี๋ยวกู เข้าน้ำแป๊บนึง ไปนี่ก่อน ไปอาบน้ำล้างหน้าไปฟันกัน
ฮะ
เดินทางปลอดภัยพี่
เอ๊ะ เอ๊ะเลยเพื่อน
เกิดเหี้ยอะไร
เดินทางปลอดภัยไง เขาเลื่อนล้มไปไงพี่ไม่ได้เราต้องให้เขาเดินทางปลอดภัย
นี่น่าจะไม่รู้จริงเหรอวะ ไม่จำเป็น
เดี๋ยวมอไฟทุบยาโสขึ้นเนี่ย
หมอไฟทูบยาสูบขึ้นแปลกๆนะ
เออกูมองเอดีมึงแล้วอกขึ้นนี่ กาโบด
โอ้โห
อืม อ่าฮ่า
ยาโซป่า
โอเคยาโส
อ่า
เดี๋ยวกูเจอฟูจิเนี่ย หรือเปล่าวะ
ไม่
เจอกู
พี่เล่น top
มาแล้วมาแล้ว
เออพี่เล่น top ใช่
เออพี่ก็เจอผมไง
อ๋อนึกว่าฟูจิเล่น top นึกว่านาซัตเป็นแบบฟาร์มกลางมาได้ stack ไวไง
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ทำไมต้องเป็นนาซัตอีกแล้ววะ
ทำไมนาซัตผิดอะไร
เมื่อวานก็นาซัตไอ้เหี้ย แดงกูเล่น เล่นสฟาร์มมาหากูหมดเลย หมดลมเลยเหี้ยกูปล่อยตัวเรื่อยๆฟาร์มตัวกูเรื่อยๆเลย
กลัวเหรอ ฟาร์มไปเท่าไหร่1,200คุ้ม
นาซัตสนุกเลยอะ
The road to ruin is shorter than you think.
ครับ
เย็ดเค
เย้เก้
ไปทางนั้นหรอ
เบอร์เลงดง
A sword's poor.
ถ้าจะขนาดนี้แยกเอาไหม ถ้าจะขนาดนี้ ดูลำบากนะชีวิตเนี่ย
อะไร
เสียแฟดอะไรอ่ะ
ฟิตมันก็เสียแฟดให้กูเหมือนกันด้วยอีกไหนด้วย
Wanderer always lost.
อีกแล้วกูเดาไว้อีกแล้วกูเดาไว้
โอ้ผมต้องช่วยปะ
โอ้ยโอ้ย
มันมาเย็นอะไรในปาก
นินจาเล่านินจาเล่า
Minions have spawned.
พี่ต้องพูดอย่างนี้ไว้ว่าป่าเขาก็เหมือนป่าเราอะ
Honor is in the heart, not the name.
อยู่ให้เหมือนบ้านเราเขาไว้
เอ้ยคิดว่าสมอลเดอร์เป็น furry ป่าวะ
อ๋อ
เออรี่ดีมันเรียกแม่มา เราค่อยเอาแม่มาดิ
อ๋อ
เย้ไอ้เหี้ยศึกสายเลือดคนรู้จักตีกันเองเหี้ยตรงกลาง หยวนฟูจิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออโดนโยนบัฟเลสหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรเก
เอ้ยไอ้ตัวนี้ตรงกลางเป็นศึกระหว่างจีนประเทศจีนเว้ย
Nothing serious.
บัฟเลสกูโดน
หยวนกับฟูจิ
นี่เอาคืนเหรอนี่เอาคืนเหรอ
เออว่ะ
เออไอ้ไฟอะไร
กูง่วงกูง่วง
กินโหล
ได้นะ ได้นะสินด้าเราเจอกัน
หมอไฟโคตรน่ากลัว
Just looking for a road.
ทำไมต้องเจอพี่แดนด้วยเนี่ยไอ้เนี่ยกูไม่เข้าใจเลย เฮ้ย ทำตัวเหมือนกูเล่นเท้าแข็งมากมั้ง
ก็ไม่เป็นไรฝึกกับพี่ก็เล่นกับพี่ไง
เนี่ย
One step ahead of the
เออใช่เหมือนที่มึงกระทืบกูบ่อยๆอะ
เจอไวเกินก็ไม่ดีนะ
เวลาเล่นตีกันเอง ชอบไปตีกันอยู่เลน top ไปเที่ยวกับกู ไอ้เหี้ยนั่นก็เล่นสายอะไรเล่นสาย fighter กูก็ขนาดแทงที่ตีกันมาที่หายเลย
อ้าวแล้วพอดีเลยนี่
ไม่นะตาหวานกู
ยา
เดอะคอร์สเนี่ยตาหวาน
อกเข้า
ยา
มือ หาเลยกู
เอ้ยกูโดนนินจาเราล้วงกูเนี่ย โอ้ย ไม่มี
แต่ฟูจิมันปิดไมค์เม้มปากอ่ะมันจะฆ่าไอ้หยวน
เฮ้ยแฟดเลยเหรอไม่ปล่อยเลยเหรอ ไม่ได้หรอกอย่างน้อยเขาเสียแฟดแล้วก็โอเคอยู่ แค่นี้
ต่อที่ถ้าสามจะมาผมจะรู้
Justice. That's a pretty word.
สคริปต์ปะ สคริปต์ว่าผมอะ
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ โดนเหรอ
Never could stay in one place.
จริง
แล้วพี่บอกคำถาม
เดี๋ยวเพื่อน
ไอ้เหี้ยพีทจะช่วยจะตายคิดว่าทำ
อุ้ย ผมแหลกอ่ะ
เมื่อไหร่จะกลับเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Enemy has been slain.
นี่
มึงกูค้างไปแล้วอ่ะ
ตาหวาน
กูค้างไปแล้วเพื่อน
ตาหวานยิงตีธรรมดาตีธรรมดา
เพื่อนเก็บกูค้างไปแล้วเพื่อน
คนหลุด
โอ้ยเหี้ย
Is a leaf's only purpose to
อ้าว เฮ้ยแต่ด้วยผมไม่หลุดเหรอ
พี่แดนขอขีใหญ่ได้เปล่า
เกมกาก
เฮ้ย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 ที่นี่มาไงเนี่ยกูเห็นตัวไม่ได้รับเชิญ
โอ้เพื่อนเลย
ฟิตขึ้นไป ฟิตขึ้นไปผมเลี้ยวตาม
ไม่เกิดอะไรขึ้นเพื่อนคือกูหลุดแล้ว
โอ้เหี้ย
จำได้ว่ามันใกล้ตายแล้วกูไปเลย
น่าเซ็ง
ไม่มีมานานอะไรเหี้ย
ตามหมด
เข้าเลยพี่
แรงจังวะ
พี่ถ่ายพี่
ก็ไม่มีแล้วมานาเคลียร์คิวไม่ได้เอ้าอีดอกก็มาไง คือตอนแรกมันไม่มีพอเดินเข้าป่าแล้วมานาขึ้น
ขึ้นไวจังพี่แดน
เอาไอ้พวกรุนเจนมานามา
ไม่พ้นหรอ ไม่ใช่ระยะเวลคอร์
คลิปหมอ
พี่แดนออกอะไรชิ้นแรกอ่ะกูถามฝั่งตรงข้ามแม่งเลย
พี่เหรอน่าจะออกของเวทก่อนหรอมั้ง
ไม่ผมอ่ะออกอะไรชิ้นแรก
ปกติเหรอถ้าจะฟาร์มก็ออกเทนตี้ แต่ว่าถ้าพี่เล่นเองอะพี่จะชอบออกไอ้นี่เว้ยไอ้เซน
โอ้จะเอากูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
วิวผมออกทีตีอะ
กลับก็ได้ครับไม่อยู่แล้ว
ออก เดี๋ยวกลับบ้านไปออกโชกุนแบบ เติมมานาไวๆได้ใช้ skill บ่อย
ฟิตเมียตินะ
ไอ้เหี้ยมันไม่หกแล้ววิ่ง อย่า
โอ้โห จิ๋วจัดอะ น้ำมืดตามัว